ความรักคู่รักดารา เรื่องราวของคู่รักดาราที่ทำเอาฟินทั้งวงการ หลังออกมาทำสิ่งนี้ด้วยกัน รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวงการบันเทิงของเรานั้นมีดารามากหน้าหลายตา ที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี และก็มีจำนวนไม่น้อยเลยที่ถูกใจและคบหาดูใจกับดาราในวงการเดียวกัน แถมแฟนๆก็สนับสนุนเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับดาราที่เรากำลังจะกล่าวถึงต่อไปนี้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะเขาคือซุปตาเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ พระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทยที่มีผลงานมาอย่างมากมาย เขาคนนี้นั้นเป็นหนุ่มไทยลูกครึ่งอังกฤษ เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการที่มีเมลติดต่อให้มาส่งบทสั้นๆในการแคสภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามก่อนจะได้รับบทเป็นตัวเองในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว จนโด่งดังไปทั่วประเทศ และอย่างที่ทราบกันดีว่า เขาคนนี้มีหวานใจในวงการบันเทิงเดียวกัน นั่นก็คือสาวจันจิ นักร้องนักแสดงสาวสวยมากความเซ็กซี่ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ เธอคนนี้เป็นอดีตนักร้องวงไกอาที่มีผลงานเพลงอย่างมากมาย แถมเธอคนนี้ยังมีความสามารถด้านการเต้นที่ปังมากๆ นอกจากนี้ก็มีผลงานในบทบาทนางร้ายในวงการอย่างมากมายอีกด้วยค่ะ และแน่นอนว่าทั้งสองคนคบกันมานานมากกว่า แปด ปี แต่น้อยมากๆที่จะมีภาพคู่ให้เราได้เห็นกัน เป็นคู่ที่ไม่หวือหวา และแทบหาภาพคู่ได้ยากมากจริงๆ แต่ล่าสุดก็ได้จัดให้แฟนๆได้ฟินไปตามกัน กับการเป็นดาว ติ๊กต็อก คู่กับแฟนหนุ่มมาริโอ ที่ทำเอาคนจิกหมอนกันทั้งโซเชียลกับความน่ารักของทั้งสองค่ะ